Support เราจะเป็นอะไรดี แต่เราจะเป็นตัวผู้หญิงไม่ได้ เป็นบารามไหมล่ะ กูเป็นบารามแล้วกัน นะคะ สัญญากับลูกเพจไปแล้วกูไม่เป็นตัวผู้หญิงนะคะ เดี๋ยวกูจะเป็นชายแท้เวอร์ให้ดู ลาฟงลาฟีนอะไรวันนี้ก็ไม่เล่นนะคะ วันนี้ เราจะเล่นแต่ตัวผู้ชายเท่านั้นค่ะ และก่อน stream อย่าลืมมาเติมเกมกันที่ร้าน Ladyboy Top Up บริการเติมเกมออนไลน์ กระเทยเติม กระเทยทำสะดวกปลอดภัย 100% เอาเลยค่ะ เดี๋ยวเป็นชายแท้นะคะ มาชายแท้ ชื่ออู๊ดครับผม ชื่ออู๊ดครับ ผมชื่ออู๊ดใช่ ชื่ออู๊ดฮะ โอ้ยอู๊ดตายแล้วเดี๋ยวโอ้ยพวกมึงก็รีบตีกันจังเลย นะคะ ใครก็ได้ช่วยไปบอกฝั่งนู้นหน่อยขออู๊ดตั้งตัวหน่อยฮะ skill 2นี่ไม่ได้ up หรือมาตายห่าแล้วเนี่ย อายเขาไหมเนี่ย นี่แน่ แกล้ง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  มาใครมาแกล้งเพื่อนอู๊ด แต่มาแกล้งเพื่อนอู๊ดเหรอ อันนี้ skill 3ทำอะไรอ่ะ skill 3ทำอย่างเงี้ยเหรอ อ๋อกันไว้อย่างนี้ อ่ะการเซนโซล่าไว้อย่างนี้ใช่ไหมโอเค number one รู้แล้ว อ่ะไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงเดี๋ยวอู๊ดช่วยเดี๋ยวอู๊ดมาช่วย เดี๋ยวอู๊ดมาช่วยเดี๋ยวอู๊ดมาช่วย นะคะอู๊ดช่วยกันไว้ให้ด้วยอ่ะเซนโซล่ากลับบ้านก่อนเดี๋ยวอู๊ดช่วยกันป้อมให้ค่ะ อะไรมาแอบอะไรอะไรอะไร มาทำอะไรพี่บอย มาทำอะไรมาทำอะไร มาทำอะไรฮะ นี่แน่มาทำอะไรเพื่อนอู๊ดมาทำอะไรเพื่อนอู๊ดฮะจะตีมันยังไงวะเนี่ยอีดอก นี่แน่มาทำเพื่อนอู๊ดเหรอ มึงกูไม่เข้าใจเลยทำไมละครไทยอีคนที่ปลอมตัวผู้ชายต้องพูดฮะด้วยวะ พี่ดอกแล้วความแบบนมนำหน้าไปอ่ะผู้ชายไม่รู้เลย โอ๊ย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 อย่าทำอู๊ดอย่าทำอู๊ดอู๊ดเจ็บอู๊ดเจ็บอู๊ดเจ็บ ตายเลย มาอู๊ดมาแล้วอู๊ดขอแก้มือ จำได้ว่า ulti คืออย่างนี้ แต่มันก็ต้องแบบ ชำนาญพอสมควรเลยเนาะถึงจะใช้ ulti ได้แบบเลิศ ดาเลียสหายไปไหนไม่รู้ค่ะ นี่แน่ มากันให้กันให้กันให้อู๊ดกันให้เอาเดี๋ยว โอ้ยเซโซล่าใจแข็งไว้นะอ้าวตายห่าเลย อู๊ดมาช่วยแล้วอ๋อทำธุระส่วนตัวอยู่โอเคฮะ มาอู๊ดกลับบ้านก่อนฮะ พี่ดอกพูดฮะก็รำคาญตัวเองเหมือนกันนะ อ่ะรอแป๊บนึงนะฮะเดี๋ยวอู๊ดมาฮะแป๊บนึงฮะ มาไหนใครมารังแกโซโซล่าฮะ เดี๋ยวจัดการมันให้ โอ้ยมาช่วยด้วยมาช่วยหนูด้วยมาช่วยอู๊ดด้วย โอ้ยมาช่วยอู๊ดด้วยโอ้ยตายแล้วตายแล้ว โอ้ยไม่รอด มาอูดมาช่วยแล้วฮะอูดกลับมาแล้วฮะ นี่แน่เอาเลยอ่ะอูดกันให้ อูดกันให้อูดตายเลยอ่ะเซโซล่าหนีค่ะ อ่ะหนีเองค่ะอ่ะช่วยเหลือตัวเองนะคะอ้าวเซโซล่าก็ไม่รอดว่ะ กันให้กันให้กันให้ ไหนเซโซล่าเราไปไหนต่อดีฮะ ไหนอูดเจ้าฮะ ฮะนะฮะใครแกล้งเซโซล่าไม่ได้นะฮะเดี๋ยวอูจัดการเลยฮะ เลิศที่สุด พี่บอยขับผม พี่บอยต้องเป็นอีกคนหนึ่งนะคะอันนี้ชื่ออูดฮะ อูดเพิ่มเกาะให้ด้วยฮะ มาทำลายป้อมพวกมันหน้ากันฮะ เลิศ อูดขอเก็บเลือดฮะ อีนามิมั่นเหรอมั่นเหรอฮะ เฮ้ยระวังระวังมันฮะ กันไว้ด้วยกันไว้ด้วย มากันไว้ให้ฮะ เล่นไม่ยากนะบาลามอ่ะแต่ว่ามันไม่ชินมือเท่านั้นเอง กลับบ้านไหมนะมึง กลับบ้านกันไหมทุกคน นี่แหละ จัดการมาเลยฮะเลิศที่สุดทีมเรามันปังฮะ สงสัยว่าทำไมละครไทยต้องพูดฮะสงสัยเหมือนกันค่ะ สงสัยเหมือนกันทุกวันนี้ก็ยังหาคำตอบไม่ได้เลย อะไรฮะมาทำอะไรฮะ มาทำอะไรฮะ โอ้ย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 ช่วยด้วยฮะช่วยด้วยฮะ กันให้ฮะ อ้าวไม่เอาปูต่อแล้วเหรอฮะ ใครเอาบัฟเอาเลยฮะแต่ว่าปิงมากเลยฮะ เอามันเลยฮะจัดการมาเลยฮะ เฮ้ยเดี๋ยวศัตรูมันมาศัตรูมันมาเธอระวังด้วยระวังด้วยมาเดี๋ยวกันให้ฮะ จะมาลาดเหรอไม่ได้ นะฮะ มาทำอะไรเพื่อนอู๊ดฮะ อ้าวเพื่อนอู๊ดตายหาแล้ว โอเค เพื่อนอู๊ดคนไหนรอดอยู่ฮะเดี๋ยวไปช่วยฮะ ไหนเพื่อนอู๊ดยังไม่ตายฮะเพื่อนอู๊ดคนไหนยังไม่ตายฮะแต่อู๊ดปิงหนักมากเลยฮะ เอาบาลอนเลยใช่ไหมฮะโอเคฮะ มาฮะเดี๋ยวเอาบาลอนฮะระวังระวังฝั่งนู้นด้วยฮะ โอ้ยแต่ตอนนี้อูดปิงหนักมากเลยฮะเอาทุกคนใครไหวไปก่อนเลยฮะ เลิศหรอ เลิศอยู่หรอนี่ว่านี่ครั้งแรกเลยนะครั้งแรกที่เล่นบารามเลยนะบอกอย่างนี้ก่อนครั้งแรกที่เล่นบารามเลยนะ ถ้าเลิศจะได้เล่นอีกไม่ใช่เลยหรอก เล่นได้ทุกตัวเลยถ้าอยากจะเล่น มาจัดการพวกมันหน้าเลยมาเดี๋ยวอูช่วยฮะ ทำเพื่อนอูดเหรอ ทำเพื่อนอูดเหรอ มานี่หยุดทำเพื่อนอูดฮะ มาอูดกันไว้ฮะ จบเกมเลยไหมฮะอูดปิงมากเลยฮะตอนนี้ อ๋อยังไม่จบเกมใช่ไหมฮะโอเคได้ฮะอ่ะกลับ แปะ stack แล้ว ulti ตอแหลแล้วใช่ไหมเลิศไหมมันเลิศอยู่นะอารามอ่ะ มันเป็นตัวที่มันไม่ได้เล่นยากเลยนะตัวนี้แต่พวกกระเทยมันไม่หยิบมาเล่นกันก็แน่นอนอยู่แล้วเฮ้ยอีนามิมันหน้าฮะเจออีนามิมา อีนามิมาฮะ มาอย่าให้มันเอาไปได้ฮะอย่าให้เอาใครมาแย่งฮะ ได้อยู่ได้อยู่ฮะจัดการมันเลยฮะ เราจบเกมกันเลยไหมฮะเพราะปิงมากเลยฮะ200-300ปิงแล้วเนี่ย มาตีอูดเลยตีอูดอูดจัดการให้อูดจัดการให้ อูดจัดการให้ อูดไปไม่รอดแล้วอ่ะใครไหวไปก่อนเลยฮะปิงโคตรอลังเลย ใครคืออูด นี่ค่ะชื่ออูดนะฮะ รับบทเป็นนางอูดนะฮะ ใครทำเพื่อนอูดฮะนี่นะตัวนี้ทำเพื่อนอูดใช่ไหมฮะ จัดการมันเลยฮะ อูดกันให้ด้วยมาจบเกมเลยจบเกมเลยสาวอูดช่วยกันฮะ เลิศที่สุด กว่าจะเลิก กว่าจะจบเกมได้โอ้ยปิงแบบ อ๋อกรอบเพื่อนกล้ามคำแพงได้ด้วยหรอโอเค แนะนำได้นะเพราะเนี่ยเล่นบารามครั้งแรกนะคะครั้งแรกก็ชนะเลยงงมาก <laughs> นะคะแล้วบทเป็นพี่อู๊ดนะคะ